ครับก็กราบสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านครับ ช่องเบลล์ลายไทยครับผมพระโบราณของเก่าสะสมนะมาพบกันเช่นเคยครับพี่ ด้านนี้คือช่องทางการติดต่อนะครับ 062-5456564 ครับ แอดไลน์ที่เบอร์โทรนะครับหมายเลขบัญชีก็ตามนี้เลยครับพี่ ครับวันนี้ก็ใน รอบค่ำของวันนี้ผมมาให้ FC รับชมเนาะพี่เนาะรายการแรกครับเป็น ดูครับที่ระลึก5รอบครับหลวงพ่อเชิญครับ เหรียญนี้คือเหรียญหลวงพ่อเชิญชื่อดีมากครับ หลวงพ่อเชิญนะครับดูนะครับด้านหลังเป็นปี16ครับฉะเชิงเทราครับดูครับ วัดเขาดิน นี่นะครับอำเภอบางปะกงครับ บางพึ่งบางปะกงเหรียญนี้200บาทเป็นรายการที่1ครับพี่ พระนี่ผมมีมาตลอดครับพระต่างจังหวัดพระอะไรต่างๆเนี่ยมีมาเยอะครับ รายการต่อไปเป็นรายการที่2ครับพี่ รายการที่2เป็นพระยืนนะครับดูนะครับ รายการนี้น่าจะเป็นพระสายเหนือครับดูนะครับ เป็นภาษาเขาเรียกว่าภาษาเหนือภาษาขอมนะครับเก่าๆโบราณโบราณครับ นี่ครับดูยืนแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับดูใครชอบครับ สำนักพระเจ้าพรหมนะครับ มาอะไรนะ มหาราชพรหมมหาราชเพิ่งเคยได้ยินครับพี่ หลวงพ่ออะไรเอ่ย หลวงพ่อบุญเย็นนี่นะครับฐานละมะโมนะครับ จังหวัด เชียงรายครับฝางครับเหรียญนี้200บาทครับพี่เป็นพระพื้นที่นะครับ คนพื้นที่น่าจะเคารพนับถือแล้วก็เก็บกันนะครับ เป็นรายการที่2ครับต่อไปเป็นรายการที่3ครับผมรายการที่3นี่มาเป็นของเก่าครับดูนะครับ นี่คือซุ้มกอเก่าๆใครชอบพระเก่าๆก็ปิดเลยครับพี่ ดูเนื้อก่อนนะครับละมุนละไมมากละเอียดมากครับ แล้วก็มีคราบดินกุคราบผิวหิ้งเดิมโบราณครับ ดูนะครับ รายการนี้400บาทพร้อมกรอบเลยครับพี่เดิมๆเป็นรายการที่3ครับต่อไปเป็นรายการที่4ครับพี่4เป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานบ้างครับดูนะครับ นี่คือหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์ขี้ตา4ชายครับ บอกเลยว่าเป็นของดีหายากครับพี่ ปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยพบเจอครับ พิมพ์นี้รุ่นนี้นะครับแล้วก็เนื้อก็เก่าสภาพจะจัดแบบนี้ครับก็เขาเรียกว่าผิวแห้งเดิมๆสภาพใช้ครับผิวหิ้ง นี่นะครับของดีของเก่าครับก็400บาทครับพี่รายการนี้นะครับ นี่คือพิมพ์ขี้ตานะครับ ต่อไปเป็นนางพญาเก่าๆพี่ดูนะครับ นางพญาก็เป็นพระเก่าครับดูครับ รายการนี้เป็นของดีของเก่า จังหวัดพิษณุโลกครับก็เมืองพิษณุโลกสองแควครับ รายการนี้เป็นนางพญาพิมพ์เข่าโค้งหายากครับพี่ ไม่ค่อยพบเจอนะครับ ก็400 บาทครับ สวยๆนะไม่ค่อยพบเจอนะแต่ถ้าไม่สวยเนี่ยเยอะเลยนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญเจ้าสัวครับพี่ดูนะครับ มาเป็นเหรียญเจ้าสัว เป็นรายการที่6ครับดูนะครับ ดูความคมชัดมาก่อนเลยครับดูครับพี่ ความคมชัดมาเป็นอันดับ1นะครับแล้วก็ รายละเอียดต่างๆครับดูนะครับ ดูรายการนี้500 บาทครับเป็นเจ้าสัวครับเหรียญมันๆเก่าๆครับ พระเนี่ยถ้าเป็นสภาพใช้เนี่ยจะมีผิวมันๆแบบนี้นะครับออกเนื้อมันเทศครับพี่ เก่าเลยนะครับเป็นรายการที่6นะครับต่อไปเป็นรายการที่7ครับ7เป็น พระลีลายืนครับ เขาเรียกว่าลีลาเม็ดขนุนนะครับ ใครชอบศิลปะแบบเก่าแบบโบราณครับเห็นนี่ขนลุกเลยนะพี่ดูครับ ย่องติดซุ้มครับดูครับขาติดซุ้มเหมือนคนใส่รองเท้าส้นสูงนะครับ แต่จริงๆแล้วเป็น เหมือนพระยืนแล้วก็ทำมือไปทางหลังด้านหน้าเนี่ยเหมือนวาดมือออกมาแบบนี้ครับ รายการนี้ก็300 บาทครับพี่เป็นยุคเก่าๆครับ เป็นรายการที่7ครับต่อไปเป็นรายการที่8ครับพี่8มาเป็นสังกัจจายจีนนะครับน่าจะเป็นออกวัดสุทัศน์นะครับ2-4 กว่าเนื้อลึกๆเก่าๆแบบนี้ครับพี่ เนื้อเนี่ยผมบอกเลยว่าใกล้เคียงกับหลวงพ่อเงินมากครับ เนื่องจากเป็นพระในยุคไล่ๆกันครับพี่ ดูนะครับ ออกวัดสุทัศน์แน่นอนครับแบบนี้ครับ พี่ลองคิดดูว่าถ้าเป็นหลวงพ่อเงินครับอะไรจะเกิดขึ้นครับองค์นี้ครับ แต่องค์นี้เป็นพระสังกัจจายนะครับ ก็เป็นของเก่า ศิลปะแบบจีนนะครับน่าจะเป็นสังกัจจายจีนนะพี่เนาะ เพราะลายที่เห็นเนี่ยเหมือนลายจีนเลยนะครับ เนี่ยครับคนจีนเนี่ยเขานับถือค้างคาวนะพี่ ก็ ค้างคาวเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในพระรัตนะต่างๆครับจะมีรูปทรงคล้ายๆคลึงกับลายนี้นะครับ นี่นะครับ เนี่ยน่าจะเป็นลายดอกพิกุลหรือเปล่า ครับแล้วก็คนจีนนับถือค้างคาวยังไงเขาบอกว่าค้างคาวเนี่ยขนาดนอนเนี่ยยังห้อยหัวเลยนะครับยังนอนข้างบนไม่นอนข้างล่างนะครับเขาเรียกว่า อยู่ที่สูงอย่างเดียวครับไม่มีการลงต่ำครับค้างคาวนะครับเพราะนั้นคนที่บูชา แบบจีนเนาะก็สังกัจจายจีนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเกี่ยวกับ ของคนจีน คือบูชาเอาง่ายๆบูชา ค้างคาวนะครับ ก็จะไม่ลงมาอยู่ที่ต่ำนะครับก็จะอยู่ที่สูงๆครับพี่ อันนี้เรื่องจริงครับ รายการนี้สวยๆแบบนี้ก็600 บาทแล้วกันน่ารักดีพี่ดูมือนะครับมีโค้ดตอกด้วยนะครับพี่ พระดูง่ายๆนะครับ เป็นรายการที่8ครับ ต่อไปเป็นรายการที่9เป็นพระกุนะพี่ดูนะครับเลี่ยมเดิมๆพระกุนะครับ ข้อมูลเนี่ยผมไม่ได้ศึกษาเลยนะแต่รู้ว่าเป็นพระเนื้อชินเงินแล้วเป็นกุและเก่าด้วยครับ รายการนี้ก็อยู่ในกรอบเดิมๆ500 บาทครับพี่ พระเนี่ยส่วนใหญ่ที่อยู่ในกรอบเนี่ยผมราคาไม่ดึงเท่าไหร่นะเพราะว่าแม่เราไม่สามารถซูมให้เห็นได้ชัดเจนเท่าไหร่ครับ เขาเรียกว่าเห็นพอได้พอดีพอได้ครับดูนะครับ แต่พระเก่าแน่นอนครับพี่ดูนะครับ เป็นรายการที่9ครับ500 บาทต่อไปเป็นรายการที่10ครับพี่มาครับดูนะครับมี FC หลายท่านไม่ทันพระสุโขทัยนะครับ ดูพี่ดูลีลายืนสุโขทัย ดูครับยุคเก่าๆพระสุโขทัยเนี่ยผมมี FC ประจำเลยนะปิด มีอยู่ 3-4 คนครับพี่ ก็ ปิดประจำนะครับชอบปิดนะครับพระสุโขทัยครับผมจึงนำมาเรื่อยครับแต่บางคนไม่เข้าใจว่าทำไมมีเนื้อผงเนื้อดินอะไรมาเรื่อยครับ FC ผมเขาเล่นเนื้อผงเนื้อดินครับมีครับพี่โลหะมีครับ หลวงพ่อเงินมีครับแต่ช่วงหลังเนี่ยบอกเลยว่าหลวงพ่อเงินหายากครับพี่400 บาทเป็นรายการที่10ครับต่อไปเป็นรายการที่11ครับมาดูกำแพงเพชรครับพี่ ดูนะครับกำแพงอยู่ในนี้เลยครับ คาบกุดินเดิม300 บาทพร้อมกรอบเลยครับ กรอบนี่มีด้านหลังด้วยนะครับ เหมือนเป็นพระธาตุพนมหรือเปล่าครับดูนะครับ รายการนี้300 บาทแล้วกันเบาๆครับพี่เป็นรายการที่11ครับต่อไปเป็นรายการที่12ครับ12เป็นเหรียญเก่าๆดูนะครับพระอยู่ในกรอบเนี่ยไม่ใช่ว่า ดูทะลุกรอบไม่ได้นะดูได้แต่ว่าความคมชัดก็จะเลือนหายไป แต่ความแท้เนี่ยเหมือนเดิมนะพระเนี่ยถ้าแท้เนี่ยต่อให้กรอบมัวยังไงก็ทะลุกรอบแท้ครับพี่ นี่คือเหรียญเก่าๆนะครับเป็นปี17หรือ07นะครับดูนะครับ เนินกลุ่มจังหวัดพิษณุโลกครับ ของดีของเก่าเนาะพี่เนาะ รายการนี้ไม่ธรรมดาครับ400 บาทครับพี่เหรียญเดิมๆเลยนะน่ารักมาก ต่อไปครับเป็นเหรียญหลวงปู่ฟั่นนะครับหรือว่าอาจารย์ฟั่น ใครชอบอาจารย์ฟั่นผิวหิ้งผิวเดิมสภาพใช้ รายการนี้300 บาทครับพี่ เขาเรียกว่าผิวหิ้งเดิมๆครับ ใครชอบก็ปิดได้เลยนะครับพี่ ราคานี้ถือว่าเบามากๆจริงๆนะครับ เป็นรายการที่เท่าไหร่เอ่ย13ต่อไปเป็นรายการที่14นะครับ14เป็น ดูนะครับ14เป็น หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าเนื้อจัดมากแล้วมันมากครับพี่ องค์นี้ก็500 บาทครับเป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองนะครับ มะขามเท่าครับพี่ เดี๋ยวมี FC มาปิดแน่นอนครับเก่าขนาดนี้ไม่ปิดได้ไงครับพี่ ดูนะครับ เป็นรายการที่เท่าไหร่เอ่ย14ต่อไป15เป็นพระพิจิตรครับกุ จังหวัดพิจิตรเลยนะเขาเรียกว่ากุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิจิตรครับ นี่คือพระพิจิตรเกศคดนะครับยุคสมัยนี้มีอาจจะก่อนสุโขทัยด้วยซ้ำไปครับ ประวัติศาสตร์ขึ้นมาเนี่ยประมาณใน ประมาณ 600-700 ปีครับพี่นี่คือพระพิจิตรเกศคดนะครับ นี่ครับ พระพิจิตรนะครับบอกเลยว่า ดีมากๆครับเมตตามหานิยมครับเลี่ยมทองก็น่ารักครับพี่องค์นี้นะ เป็นรายการที่14 15ครับ15ก็ เอา น่ารักแล้วเนี่ยเอา500 บาทพอ ต่อไปเป็นพระซุ้มกอครับ ถามว่าทำไมผมมีแต่พระ กุมาครับเพราะว่าแม่ได้ยกกุกันมาครับ รายการนี้300 บาทครับพี่เป็นซุ้มกอนะครับ300 บาทครับ ต่อไปเป็นซุ้มกอไม่มีกระหนกครับองค์นี้ก็น่ารักดีครับเก่าๆมันๆครับ รายการนี้ก็300 บาทเท่ากันครับพี่ เนื้อออกดำๆเลยนะครับ รายการต่อไปครับเป็น พระหลวงปู่ทวดปี2497ครับ นี่คือหลวงปู่ทวดเก่าๆใครชอบความเก่ารายการนี้500 บาทครับพี่หลวงปู่ทวดครับมีกากยายักษ์ด้านหลังครับ นี่คือบ่งบอกกัน เป็นกรรมวิธีการทำของพระโบราณสมัยก่อนเนาะพี่เนาะ ผสมผงกากยายักษ์นะครับ500 บาท รายการต่อไปครับเป็น เหรียญพี่ดูเหรียญครับอันนี้เป็นเหรียญแม่ครูนะครับดูนะครับ ตาทิพย์นะครับดูครับตาทิพย์มหาลาภ อาจารย์อะไรเอ่ยอาจารย์จรูนนะครับ น่าจะเป็นผู้หญิงนะชื่อว่าอาจารย์จรูนนะครับ สามมหาราชครับพระนเรศวรมหาราช พระรามพ่อขุนรามคำแหงมหาราชพระนเรศวรมหาราชพระเจ้าตากสินมหาราชครับดูครับ นี่ครับมีไทยได้ทุกวันนี้ก็นี่เลยนะครับ เหรียญนี้300 บาทครับพี่น่ารักมากครับ รายการต่อไปเป็นพระสุโขทัยยืนครับพี่ดูนะครับ นี่คือพระ ยืนลีลาสุโขทัยครับเขาเรียกว่ายืนต่อนะครับแล้วยืนเป็นกีบบัวซะด้วยครับ รายการนี้300 บาทครับ มีหลายองค์พอสมควรนะพี่ องค์เมื่อสักครู่เนี่ยผมเอามือปัดให้เห็นนะครับ หลายองค์พอสมควรใครชอบบอกผมนะครับเดี๋ยวผมคัดสรรสวยๆให้เลยนะครับ นี่นะครับพระส่วนใหญ่จะสวยๆทั้งนั้นเป็นพระแท้นะพี่บอกเลยว่าเป็นพระกุแท้ดูง่ายครับเนื้อแก่งอย่างหินครับพี่ ดูนะครับ นี่นะครับเก่ามากๆครับ อ่ะ เป็นรายการที่เท่าไหร่นะ
21
21อ่ะ22องค์หนึ่งแล้วกันผมโชว์องค์หนึ่งที่ไม่ได้ปัดล้างใดๆทั้งสิ้นครับ ปล่อยคราบกูเดิมๆเขาเลยนะพี่ อ่ะ22ต่อไปเป็น ซุ้มกอครับ ฮะ300 บาทต่อไปซุ้มกอเก่าๆองค์นี้เก่ามากครับพี่400 บาทครับรายการนี้ครับเบาๆเลยนะพี่ แบบนี้ไม่มีแล้วครับเยอะ ยากมากครับ แต่ช่องผมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับก็ถามว่าทำไมต้องเยอะครับผมนำพระที่เขาเล่นกันมาครับพี่ ซุ้มกอเนี่ยเล่นเลยนะไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ไหนรุ่นไหนเล่นทุกอย่างครับขอให้เนื้อเก่าไว้ก่อนครับเล่นแน่นอนครับพี่400 บาทรายการนี้400 บาทได้เขียน400 บาทนะ ต่อไปครับเป็นพระลพบุรีพี่ดูนะครับนี่คือพระ ในยุคลพบุรีนะเป็นพระสังกัจจายน์ในยุคลพบุรีพี่ดูเนื้อจัดๆแบบนี้นะ นี่คือของดีของเก่าแล้วจัดมากครับดูนะครับ เนื้อจัดจ้านมากครับดูคราบดินไทยยังอยู่ด้านในครับนี่คือของเก่าของดีครับพี่ อ่ะองค์นี้น่ารักมากครับ600แล้วกันพี่เก่าๆเนาะพี่เนาะดูครับศิลปะแบบลพบุรีนะครับ นี่ รายการต่อไปครับเป็น รายการปิดท้ายของวันนี้ไฮไลท์เลยนะพี่องค์นี้สวยมากครับนี่คือหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับ ใครพลาดองค์นี้แล้วจบเลยพี่ ของดีๆไม่มีเลยครับยากครับหลวงพ่อพรหมผมไม่ค่อยเจอนะครับ นานๆจะมาสักองค์หนึ่งครับพี่ นะครับองค์นี้สวยมากครับ เส้นสายลายศิลป์ต่างๆแต่เป็นพระสภาพใช้แต่ว่าสวยครับ ใช้แล้วยังสวยนะพี่เนาะดูตัวยันตัวติดนะครับเส้นขนแมวใบหน้าใบตาน่ารักมากเป็นพระเก่าๆครับ องค์นี้ผมขอที่900 บาทนะพี่ใครชอบปิดเลยนะครับ นี่ครับเป็นปี12ครับสภาพใช้ พระดูง่ายๆนะพี่ สวยมากๆเลยนะครับองค์นี้ครับ ใครชอบก็ สามารถปิดได้เลยครับพี่ เป็นรายการปิดท้ายของวันนี้ครับก็เป็นรายการที่เท่าไหร่เอ่ย24โอเค อ่ะ24ก็ วันนี้ก็หมดเวลาครับพี่ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ